ปลาไหลก่อนครับอันดับแรกครับ คั่วยาก
เดิน สูตรคั่วปลาไหลเฮ็ดบ่ให้มันเข้าเลยเขาเฮ็ดจั่งใด หลายสูตรบ่
ผมว่าขึ้นอยู่นำเครื่องปรุงครับสำหรับผมเนี่ยครับ
แม่นบ่ อ่า
กินอิหยังมาน้อครับ คั่วล้างเมียกมันดีดีแล้วผมว่า
แล้วแต่เนาะ
ครับผม
บ่จำเป็นแต่ว่าอั่น เห็นผู้ลางคนเขาเจ้าเอาอันนั้นไหม
เนี่ย
เอาใบหัวสิงไคมาถู
แม่นอันนั้นเพิ่นนั่นเอานี่ออกแม่นบ่เอาอันแนวเหนียวๆมันน่ะ
อืมเครื่องผัดเผ็ดปลาไหลครับมี พริกนะครับ กระเทียม ใบกะเพราพริกไทย
สากบ่เห็น
นี่ครับ ตำให้เข้ากันดีๆ
โอ้ มีประสบการณ์ สิ้นขาดเลย ซอย มันกินหางวะ แล้วแต่วะ กูมัน
สากออกจากครกแนวบ่ดี
นี่ครับ สากจุ่มโคกมันก็ดีครับแต่ว่าแนวอื่นจุ่ม กันดี สากจุ่มโคกมันคลั่มมีผู้เฒ่าว่า สากแท้เป็นตัวได้หน่อยไปล้างไปเอาไปล้างนะ ใบกะเพราครับผัดปลาไหลครับ
อืมเต้ได้ซื้ออันกระชายมาบ่
มันไม่ได้บอกเลยนะ
ในเฟซดิ <laughs> ในเฟซดิ
นี่หยังวะ
กระชายคำแรกเลย
เย้
เออ
จากแล้วกูว่ามึงหยอกกูติ
ซื้อได้บ่
กูยังบ่ใส่เลย
นี่แซ่บอยู่
แซ่บมันก็ คนปรุงแซ่บบ่ส่ำนั้น
แต่ว่าหอม
ใส่บ่
กะเพราปลาบ่นี่
กะเพราบ้านกะเพราเนี่ย
กะเพราบ้านเลยติ
ของมีมื้อนี้มีแต่ธรรมชาติเลยครับ
อืม
<laughs> ผักกะแยงมาจากนาครับ
อืม กะเพราก็เก็บจากหลังบ้าน สดๆร้อนๆโอ้ยบ่ฮ้อนเนาะสดซื่อๆ
ปลาท้องแดง ไปบอกว่า ปลาท้องหนัก
นี่ครับสูตรนี่ครับผัดเผ็ดปลาไหลของเราครับต้อง ทอดให้ปลาไหลกรอบซะก่อนครับ เพื่อความแซ่บนะครับผม นี่ครับ โดยเชฟอ้นครับมื้อนี้ครับนี่ครับ
อันนี้กบยังเด็ดกินครับกบ
บ่พัดน้ำกัน
เออวะโอ้มันบ่เข้ากันครับ กบไว้ป่น
ทอดนี่ทอดสุกคักบ่หรือว่าเอาพอสุก
กรอบให้กรอบเลยครับ
กรอบเลยแม่นบ่
ครับผม
นี่ครับสูตรนี้ต้องกรอบครับ โชว์ฝีมือนะครับ ด้านความแซ่บโดยเชฟอ้นนะครับวันนี้ครับนี่ครับ กำลังแกะถุงหมกพริกผงหลวดๆอยู่นะครับนี่นะครับ
แกงวันนี้
แม่นบอกพริกผงหมด
พริกแกง
พริกแกงดิโอ้
ใส่สำหรับผัด
พริกแกงนะครับ <laughs> โอ้ไฟเบิดแล้ว <coughs> โอ้แค่ได้กินเครื่องเทศกับสุดยอดแล้ว
เสียงมันลายวะเด้
โอ้วัยรุ่นพูดนะ เอ้
ใช่นอน
เอาพริกกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้ลงไปนะครับ อย่า ผัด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 นะครับดีๆนะครับให้เข้ากันนะครับ นี่อย่างวัยรุ่นดิ
ไม่ดูเดือนก่อนเรียนผู้สาว
โอ้ยคือจะมีหัวปลาเข็งกับหัวปลาคอพี่เขาปลาหันขึ้นมาขักเถอะ นี่ครับ
ไฟอ่อนๆจังหน่อยครับ ไม่
ใส่เพิ่มลงไปหน่อยครับเดี๋ยวมันจะใหม่นะครับ โอ้ไปกิน เครื่องผัดของเราผัดอีกก็แห้งแล้ว สุดยอดนะครับหอม
เยี่ยมมาก
หิวเข่าคักแล้วตอนนี้ นี่ครับ ใส่ปลาไหลลงไปครับที่เราผัด ให้กรอบแล้วมันจะกี่นะครับ
สมาเราน้ำมันรออีกเลยครับน้ำมันได้พอดีครับ
ว่าไง ตัวผัด
ปลาลง
เฮ้ยพอพอไม่เป็นไร นี่ครับ
ฮะ
ใส่พริกแกงลงไป
ตามเลย ได้แล้ว
เดี๋ยวที่เหลือทุกอย่างเลย
โอ้
เดี๋ยวฝากรถแดงด้วย ใส่เบียร์ด้วย โอ้สุดยอดเลย
รสชาติรสชาติอาจสิจัดจ้านจังหน่อยมื้อนี้ครับ
ได้
ใบขูดใจข้าวมัน
ใส่ลงไปใบมะกรูด อืม สุดยอดเลยกินพริกแกง ผักไร
สวยที่สุด
คือเราเนาะว่าจะใส่พริกแกงเข้าไปนี่วัน เออไผ่ยังก็เป็นผัดเผ็ดเลยเขาใส่พริกแกง
เสียบวกกันล่าง
ซอสนี่ครับใส่ลงไป
นำด้วยโอ้โหนะ ไม่เสีย
อันนี้น้ำตาลใส่เนาะแบง
ตาม
อ๋อ
น้ำตาลลงไปน้ำครับ
อืม
เบิดแล้ว
น้ำตาลหัวนะ
เปิดดู มูนต่ำ
จั่วลงหันดู
ใช้ได้พอดี
เอาทางเพื่อนหรอวะ
รสจัดแน่นอนว่าซั่นมัน
เอาเอามาเบิดแล้วดิ
ว่าได้กินบักพริกครับ
นี่ นี่
เดี๋ยวไปปรุงมัน
ไปกินน้ำแดง
ใช้หลายเสียบหลายผงนัว
ใส่ไรเสียบใส่ไรเสียบไร
ไปไป
ภาษาลาวเขาเอิ้นผงนัวบ่
ผมหน่วย
โอ้
โอ้เสียบเสีย ก็ได้ปั่น
ใส่พ่อมันกันก็เหมือนตอนเนี่ย
ใช้น้ำอีกเล็กน้อย
น้ำหน่อยครับใส่น้ำเยอะหน่อยครับ
บ่ บ่หัว
กัน
ฮะ
เอา
กัน
ไปใส่น้ำลงไปอีกน้ำหน่อย ครับผม
อุ้ย บ่เป็นหยังครับ
เจ้าเจ้าจะไปซื้อ
มือหนักจักหน่อยครับ
มันซ้อมใส่เดี๋ยวทางมันเป็นสี
กินไป
ความเนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม เหลือใส่ปากกันเลยบอกว่า
อ่าครับซิมอันนี้ครับเป็นได
กันนะทุกวันนี้กิน
จะได้รสชาติ
ของนี่ต้องใส่ปากกัน
มันกำลังพูดแบบนี้
บอนพ่อย คือเสียบแล้ว
มักแบบใดครับ
เดี๋ยว
รสชาติพอดีแล้วก็
มาแบบใดติ
จาน วางแดงเจ๊
ฮะ มันสิมันปรุงให้
ชิมชิมเบิ่งครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลอีกหน่อย
ซิมซิมดู
เป็นได้ยัง
มักแบบใดมาสั่นเสียบแล้วแต่ว่ามักแบบใด
เมื่อวานแห้งไปเลยเด้เจ๊
เออ
มันกันนะ
นี่ฮะซิมดู
ชิมเบิ่ง
ใบกะเพราอยู่ไส
ซิมดู
ใบกะเพรายังบ่ใส่ชิมเบิ่งก่อน
ใส่บัดแล้วเนาะ
เป็นไง
เออนวดแล้วเนี่ยรสชาติลูกผู้ใส่
ใส่น้ำตาลอีกหน่อยบ่
รสชาติลูกใส่
ครับแล้วครับแล้วบ่น้ำตาลไม่ต้องใส่
พอแล้วบ่
มันนวดแล้วอีหลีเอา
บ่
เอา
บ่
ใส่ใบกะเพราเลย
น้ำตาลตัดหวานจักหน่อยบ่
หืม
น้ำตาลตัดหวานจักหน่อยบ่
ลงจากมาก็ได้
บ่เอาหน่อยเดียว
เอารสชาติลูกผู้ใส่เหรอวะเออน้ำตาลเพิ่มใช่ไหม มันเป็นหรือบ่เป็นก็สิว่าได้เนาะ เบิ่งแล้วบ่คือหรอกติสิว่า
พอแล้ว
ไม่ใจสิ
แต่ว่าแซ่บแน่นอนครับมื้อนี้ครับแต่ก็สร้างคือบ่คือก็สร้างนะครับแต่ว่าแซ่บแน่นอนครับ
ยังเอาวะ
ก็สิว่า
แยก แยกแค่ยัง
ผัดแบบที่นี่กินขี้เต็มหลายส่วง
มาเนี่ย
นี่ครับ ผัด เผ็ดปลาไหลใส่ใบกะเพรา
เรียบร้อยครับ
ของแท้นะครับสุดยอดครับนี่ครับตักใส่จานเลยครับ
เสร็จไปแล้ว เมนูแรกครับ
เมนูแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ
บอกว่า นี่ยังครับ
แกมเราสุดยอดเลย แล้วจังหวะนี้
แต่ตัวใหญ่กว่านี้ต้มเปรตเนาะ
ปลาไหลตาบอดมาติดติดอยู่เลย
เสร็จแล้วเมนูแรก
เมนูแรกปลาไหลครับ
สำหรับมื้อนี้